หวานเดือนหวานเดือนปี ชักกระตุก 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 โอเคฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลหนึ่งโหลสองโหลฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลสามโหลสี่โหลห้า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 โหล
Ladies and gentlemen, welcome to the classroom. Let's sing along together.
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U N V W X Y and Z.
Yeah. What about you? I think so.
ชักกระตุก ชักกระตุก ชักกระตุก
Are you ready? Hey! What's the man? What's the girl? What's the man?
ชักกระตุก
What's the man? What's the girl? Yeah. Oh yeah.
Duh.
ชักกระตุก
Wow.
ชักกระตุก
Why? Why?
ชักกระตุก
Okay.
Are you ready?
The end. ชักกระตุก
Hey!
ชักกระตุก
โหแม่งมีแต่คนไม่กล้า user แม่งไม่ใจเลยมันนึงมันต้อง อืม
แกไปเลย
Wake up, it's your birthday. That's right. Andrea T. Everybody
Come close to me, put your body next to mine. I know you like to see my body wine. Come close to me, 'cause boy you look so fine, and this is our night. Baby, let's get wild, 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 wild. You and me tonight, Night, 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 night. Till the sun rise, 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 rise. I won't let you go. I won't let you go. Quiero bailar esta noche sensual, mi dulce vida es un carnaval. Quiero bailar esta noche sensual, mi dulce vida. Quiero bailar esta noche sensual, mi dulce vida es un carnaval. Quiero bailar esta noche sensual, mi dulce vida. I love the way you shake it. I, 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 I know you want me, face it. I, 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 I'm gonna let you take it. 'Cause I won't let you go, don't let you go. Baby, let's get wild, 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 wild. You and me tonight, night, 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 night. Till the sun rise, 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 rise. I won't let you go. I won't let you go, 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 go. Quiero bailar esta noche sensual, mi dulce vida es un carnaval. Quiero bailar esta noche sensual, mi dulce vida es un carnaval. Quiero bailar esta noche sensual, mi dulce vida es un carnaval. Quiero bailar esta noche sensual, mi dulce vida es un carnaval.
Put your hands up, put your hands up, put your hands up. Yeah, let's go. Please put your glasses up, man. We gonna toast, we gonna toast for the good times. Put 'em up, put 'em up. My Andrea T. And we want some. I want some more. Everybody wants some more. We out.
เนี่ยเขาเหลือพีทใช่ไหมพีทไม่กล้าคนคนเนี้ยเขาอยากเขาอยากดูพีทกันลูก
เฮ้ยพี่ออกแล้ว
ออกออกอะไรออกอะไร ยูซ่าอยากดูใครเต้นมากที่สุด request มาเลยดีกว่า อยากดูใครอยากดูพีท
เฮ้ยคนละพี
มาเลยมาอยากดูพีทใช่ไหม
ชื่อพีมันโหลตาย
โอ้ไม่โหลไม่โหล เนียนเนียนเขินมา เอ่อ
บายอ่ะไอ้บาย
มันมันต้องเอาเพลงอะไรวะหมดแล้วเนี่ยกูไม่รู้จะเปิดเพลงอะไรเนี่ย
เพลงนี้เลยพี่ไอ้นั่นน่ะไอ้ไอ้ของเฟเฟ่อะ
โอ้ยขอบคุณนะคุณง้อหวานด้วยนะครับผม
เฟ่อะพี่เพลงของ
อ๋อเซลฟี่เหรอ
ไอ้ไอ้นั่นน่ะไอ้เพลงอะไรนะ เอาเข้ามากินเขาก็ไม่
ทั้งปลูกทั้งถอน
ทั้งปลูกทั้งถอน
ทั้งปลูกทั้งถอนเหรอเพลงอะไรอ่ะ
อ่ะเฟ่เฟ่ลูกเฟ่เฟ่อะลูกเฟ่เฟ่อะ
อ่ะจัดไป
ทำไมมันเข้าเร็วแล้ววะ
เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปปิดไมค์ด้วยเฮ้ยปิดไมค์ด้วยเฮ้ย อ่ะงั้นกูปิดให้ อ่ะแม่งไม่มีใครใจสักคนเลยโถเห็นไหมเนี่ยไม่เท่เลยพีทนี่ดูคนอื่นเนี่ยผมมองเห็นไหม <laughs> ไม่กล้างงหัวขึ้นมาเลยอ่าอ่าอ่า
ยอมเป็นตุ๊ดยอมเป็นตุ๊ด
เฮ้ยมา โอ้ต่อแล้วเดี๋ยวไอ้นี่ลงไม้แล้ว อ่าอ่าหลบลูกหลบแหมไม่กล้ามานั่งอีก
เหนื่อย
อืม
ดีดกีตาร์ให้ฟังเขาเปล่า
นะ
ฉี่ห้องนี้แล้วเนี่ย
อ่ะนะครับ
หลังห้องน้ำหรืออะไรแอร์มันร้อนๆไงก็ไม่รู้
เออสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับอ่ะเดี๋ยวผมขอเปลี่ยน sound card ก่อน
เฮ้ยผมรู้แล้วทำไมแอร์มันร้อน
ชอบใครชอบใครมาก ที่สุด ชอบใครฮะ ชอบใครใครชอบใคร ชอบพี่น็อต อ่าชอบอ่ะชอบชอบพี่น็อตฮะ request พี่น็อตอีกรอบหนึ่ง คนละน็อตลูกคนละน็อต มีหลายน็อตมีหลายน็อต ชอบไฟ ชอบไฟไม่ได้ไฟมีผัวแล้วนะครับ
หัวก็นั่งอยู่เนี่ย
เอออย่ายุ่งกับคนมีผัว โอ้นะ อันนี้ก็เด็กๆอยู่บ้านกันเยอะมากเยอะมากแล้วก็
เนี่ยใครจะไปสนใจ